สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เชิญเลยครับ
altis 08ครับ
ครับ
ตอนเช้ามันสตาร์ทติดง่าย แต่เวลาเครื่องร้อนมันต้องสตาร์ทลากยาวอะครับ
ครับผม
ประมาณ5 วิอะ
ครับ ผิดปกติว่าง่ายๆเหรอปกติสตาร์ทชึ่งถูกไหม
ครับผม ถูกครับตอนเช้าติดชึ่งเลยครับ
โอเค ปี 08 12 ปีแล้วใช้ไปกี่โลแล้วครับ ติดแก๊สไหม
อ๋อมันเป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ
แท็กซี่ปลดป้าย โอเค เครื่องเดิมนะ ยังไม่วางเครื่องนะ
เครื่องหนึ่งครับผม
ก็น่าจะวิ่งเกิน 300,000 แล้วมั้ง
โอ้น่าจะเยอะอยู่ครับ
น่าจะเยอะนะครับ โอเค เป็นติดแก๊สด้วยใช่ไหมครับ ตอนนี้
แก๊สออกแล้วครับผม
แก๊สออกเป็นน้ำมันอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
สตาร์ทยากสตาร์ทยาวนะครับ เบื้องต้นนะครับ สิ่งที่พบในตัว altis นะครับ เครื่องเป็น VVTi นะ ยังเป็น VVTi อยู่นะ
ครับ
โอเค สิ่งที่พบนะครับเบื้องต้นคุณเช็คอะไรมาแล้วบ้างครับ ยกตัวอย่างเช่น หัวเทียนคอยเช็คอะไรมาแล้วบ้าง
ครับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับ
เปลี่ยนอะไรบ้างครับใหม่โทษ
ล้างปีกผีเสื้อแอร์โฟเปลี่ยนคอย
ครับ
แล้วก็
หัวเทียนเปลี่ยนแล้ว
หัวเทียนครับ
หัวเทียนเปลี่ยนแล้วเนาะ
เปลี่ยนแล้วครับ
โอเค เปลี่ยนกรองอากาศกรองเบนซินเปลี่ยนยัง
กรองอากาศเปลี่ยนครับ
กรองเบนซินเปลี่ยนยัง
กรองเบนซิน ผมไม่แน่ใจนะครับ
โอเค
มันอยู่ตรงไหนนะครับ
กรองเบนซินอยู่ในถังฮะรุ่นนี้นะ
อ๋อ
อันนี้น่าจะยัง
มันเป็นถังปั๊มติ๊กอะไรใช่ไหมครับ
นะคราวนี้
อ๋อยังครับ
ผมยังไม่ บอกประเด็นไปถึงตัวกรองเบนซินนะครับผมอยากจะให้ดูถ้ารถไม่ติดแก๊สนะครับแล้วมีอาการสตาร์ทยากสตาร์ทยาวเนี่ยต้องดูครับว่าในขณะที่เปิด key on นั้นสัญญาณไฟมาสมบูรณ์หรือเปล่านะครับแล้วก็สตาร์ทเนี่ยนะต้องวัดแรงดันเบนซินดูด้วยครับตรวจสอบแรงดันเบนซินดูด้วยนะครับเพราะว่าของท่านน่ะเวลาเครื่องยนต์ร้อนและสตาร์ทยากส่วนใหญ่ที่พบนะครับใน
ครับ
altis ปลดป้ายอย่างแท็กซี่ใช้งานนานๆนะครับตัว regulator ที่รางหัวฉีดนะครับ เสื่อมสภาพทำให้มีปัญหาเรื่องการสตาร์ทยากสตาร์ทยาวในขณะเครื่องยนต์ร้อน นะครับข้อที่1นะแต่พวกนี้สามารถตรวจเช็คได้นะครับหัวฉีดนะครับสกปรกฉีดไม่เป็นฝอยละอองนะครับแรงดันเบนซินนะครับแรงดันเบนซินมาไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้ก็มีผลนะครับแต่ของท่านเนี่ยถ้าให้ดีเลยนะครับแนะนำเนาะลองหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการเนี่ยนะครับให้เขาต่อเกจแรงดันเบนซินวัดดูก่อนนะครับในขณะสตาร์ทนะครับแล้วก็ท่านจำลองสถานการณ์เหมือนที่ท่านทำเลย
อ๋อ
สตาร์ทครั้งแรกง่ายพอเครื่องร้อนแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับว่ายังมีอาการเดิมไหมถ้ามีอาการเดิมเนี่ยเขาจะอ่านค่าจากเกจวัดแรงดันเบนซินได้เลยครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับท่อส่งน้ำมันของท่าน เหมือนหลอดกาแฟแตกร้าวหรือเปล่าก็มีส่วนหนึ่งนะครับ regulator ที่หัวฉีดของท่านนะครับเสื่อมสภาพก็มีส่วนนะครับสามารถอ่านเกจแล้วเช็คได้เลยครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรหรือแรงดันเบนซินไม่พอพอบ้างไม่พอบ้างหรือมาดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับเนี่ยแหละครับการตรวจเช็คเนี่ยสำคัญมากเพราะนั้นให้ช่างเช็คตามคำแนะนำได้เลยแต่ถ้าจำไม่ได้นะครับสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ในเพจ Facebook ช่างดล
อ๋อ
Master Car ครับ
ครับแต่เวลาตอนสมมุติเราขี่มาเครื่องเราร้อนใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราดับรถปุ๊บแล้วเราสตาร์ทเลยอะสตาร์ทง่ายครับ
เข้าใจครับอันนี้มีโอกาสเป็นที่ regulator นะ
แต่ถ้าเกิดเรารอประมาณสัก20 วิ30 วิเงี้ยมันก็จะลากยาว
คือใช่ครับลากยาวเพราะบางทีเนี่ยที่เจอนะครับ regulator นะครับมีปัญหาที่รางหัวฉีดนะแล้วก็ตัว
ครับ
ท่อเบนซินที่ตัวปั๊มติ๊กอ่ะ เหมือนหลอดกาแฟแตกอ่ะนึกออกไหมฮะ หลอดกาแฟแตกก็คือเขาต้องพยายามดูดแรงดันให้น้ำมันมาเลี้ยงเพื่อให้พอสตาร์ทแต่ปรากฏว่ามีอากาศเข้าไปในระบบคือรั่วในระบบนะครับก็เป็นเหตุให้ต้องสตาร์ทหลายๆครั้งให้น้ำมันมารอก่อนแต่ทุกครั้งที่สตาร์ทติดแล้วดับแล้วสตาร์ทใหม่สตาร์ทติดครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำมันรอยังอยู่เต็มอยู่ในระบบ
อ๋อ อ๋อ
นะครับอันนี้คือตรวจเช็คตามคำแนะนำผมดูก่อนครับอย่าเพิ่งหลงประเด็นนะครับ
อ๋อ
นะทุกอย่าง
แต่มัน ตอน
เป็นวิทยาศาสตร์ครับต้องบอกก่อนทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ทราบได้นะครับตามขั้นตอนครับ
ครับ
คืออย่างนี้นะต้องบอกก่อนว่าขั้นตอนการซ่อมรถยนต์เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าต้องให้ช่างหน้างานที่มีความชำนาญตรวจเช็คตรวจสอบตามคำแนะนำของช่างดลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะอะไรครับขั้นตอนการตรวจเช็คเนี่ยมี1 ถึง 10ถ้าท่านเลือกจะไปทำที่7 8 9 10เลยเนี่ยบางทีท่านลืมข้ามขั้นตอนไป1 ถึง 1 ถึง 7นะครับนี่แหละครับทำให้ พลาดท่ากันหลายที่แล้วนะครับ
อ๋อครับ
โอเคนะครับ
ครับผมครับผม
ยินดีครับขอบพระคุณครับยังไงรายงานด้วยนะครับขอบพระคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับ